ค่ะวนมาด้านนี้แถวที่หนึ่งนะคะ ตัวคั่นลายตัวแรก เสร็จแล้วก็โซ่ห้า X ค่ะ จบงาน แถวที่สอง โซ่หกค่ะ พลิกงานกลับ X ที่ห่วงแรกก่อนนะคะ แล้วก็โซ่ห้าไปลงที่ตัวคั่นลาย ต่อด้วยโซ่สามพันหัวเข็มค่ะ แล้วก็ขึ้นตัวคั่นลาย โซ่สาม X นะคะ โซ่ห้า สามห่วง แล้วก็โซ่สามค่ะ ตัวคั่นลาย โซ่สาม X ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปคุยกับแกแป๊บนะ
โซ่ห้า
แล้ว
สามห่วงนะคะ โซ่ห้าสามห่วง เสร็จแล้วก็โซ่สาม ตัวคั่นลาย ตัวคั่นลาย ตรงกลางสับปะรดนะคะ ค่ะ แล้วก็โซ่สาม X ค่ะ เดี๋ยววางให้ดูค่ะ ลายวนซ้ำเหมือนกันไปถึงด้านโน้นนะคะ เดี๋ยวอันจบงานด้านโน้น แถวที่สองให้ดูนะคะ นะคะ ถักวนได้เลย